สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมีแบบฝึกหัดการฝึกมือซ้ายมือขวาในส่วนของ Finger Style มาฝากกันนะครับ ก็เอาไว้เป็นแบบฝึกหัดที่ฝึกแยกประสาทก็ได้ หรือว่าฝึก ความสัมพันธ์ของมือซ้ายมือขวาก็ได้นะครับ ผมขอยกตัวอย่างแบบฝึกหัดนี้จากเพลง Cannonball Rag นะครับ เป็นของ Tommy Emmanuel นะครับ ก็คอร์ดแรกก็จะเป็นคอร์ด D D9 นะครับ ก็จับเหมือนคอร์ด C ใช่ไหมครับ แต่ว่าเลื่อนไปทางขวามา นิ้วนางอยู่ fret ที่ 5 นะครับ แล้วก็ใส่นิ้วก้อยเข้าไป ถ้าเราดีดถึงสายที่ 2 ก็จะเป็น D7 ครับ ถ้าดีดสาย 1 รวมไปด้วยก็จะเป็นคอร์ด D9 นะครับ ทีนี้ตัวเบสที่เดินนะครับ จะเดินเป็นสาย 5 สาย 4 สาย 6 สาย 4 นะครับ 5 4 6 ต้องใช้นิ้วนางขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็ 4 ครับ รวมกันเป็น ทีนี้เมโลดี้ข้างล่างนะครับ จะเป็นการไล่โครมาติกก็คือ แต่ว่าจะใช้สายเปล่ามาช่วยนะครับ สายเปล่าสาย 1นะครับ ทีนี้เอามารวมกันเราจะใช้นิ้วชี้ในการ สไลด์ไปทางขวานะครับ พอตอนเราสไลด์เนี่ยก็ให้ดีดสาย 4 ด้วยนะครับ เห็นไหมครับมันยากตรงนี้ เสร็จแล้วขึ้นไปสาย 6 พร้อมๆกับดีดสาย 1 ครับ นะครับ นะครับรวมกันเป็น ตัวนี้แปลกนะครับ คนไทยจะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ก็คือว่า สไลด์ไปทางขวานะครับ พร้อมๆกับดีดเบส แล้วก็ไปคอร์ด G ครับ คอร์ด G ก็จับแค่นี้ครับ แล้วก็เบสใช้นิ้วหัวแม่มือนะครับ เบสก็สำหรับคอร์ด G ก็จะเป็น 6 4 6 4 6 4 อย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็น เห็นไหมครับ คอร์ดนี้ยากนิดนึง นิ้วชี้ต้องสไลด์ไปนะครับ โดยที่นิ้วโป้งยังอยู่ที่สาย 6 นะครับ ในขณะเดียวกันก็ดีดตัวเบสที่สาย 4 ด้วยนะครับ เอามารวมกัน 2 คอร์ดนะครับ สำหรับคนที่ใช้นิ้วเล่นก็ได้เหมือนกันนะครับ นิ้วมือขวาก็ใช้ตัวเบสแล้วก็จะใช้นิ้วโป้งอย่างเดียวนะครับ ดีดที่สาย 5 4 6 4 ส่วนเมโลดี้ที่สาย 2 ก็จะเป็นนิ้วชี้หรือว่านิ้วกลางก็ได้นะครับ แล้วก็สาย 1 ใช้นิ้วนางก็ได้ครับ ไปคอร์ด G ก็เหมือนกันครับ เบสมีแค่สาย 6 กับสาย 4 ครับ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดเอาไว้ฝึกความสัมพันธ์ของมือซ้ายมือขวา แล้วก็ได้ฝึกใช้ทางนิ้วที่แปลกๆด้วยนะครับ ยังไงลองเอาไปฝึกดูนะครับสำหรับสอนทุกศุกร์ในคลิปนี้ สวัสดีครับ